ผลจะเป็นอย่างไรเมื่อร่างข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัติตกไป นะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ในคลิปที่แล้วเราได้พูดคุยในเรื่องของการตกไปของข้อบัญญัติ หรือเทศบัญญัติท้องถิ่นในสองกรณีก็คือสภาไม่รับหลักการ และ สภาลงมติไม่ให้ตราเป็นข้อบัญญัตินะครับ ทีนี้เมื่อ ร่างข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัติตกไปเนี่ย ผลจะเป็นอย่างไร ก็มีในสองกรณีด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือถือว่าร่างข้อบัญญัตินั้นเนี่ยตกไปเว้นแต่กฎหมายกำหนดเอาไว้เป็นอย่างอื่น และสองห้ามเสนอยติร่างข้อบัญญัติที่มีหลักการเดียวกันในสมัยประชุมนั้นอีกเว้นแต่ประธานสภาอนุญาตเมื่อเหตุการณ์เนี่ยได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยร่างข้อบัญญัติ หรือเทศบัญญัติตกไปผลก็คือร่างนั้นก็ตกไปนะครับแล้วก็ห้ามเสนอร่างข้อบัญญัติในหลักการเดียวกันในสมัยประชุมนั้นอีกนะครับเว้นแต่แต่เว้นแต่ว่าประธานสภาอนุญาตเมื่อเหตุการณ์ได้เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะครับ